นะครับผมโหดีใจมากเลยก่อนในวันนี้นะครับผมเราจะมาทําคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับผมนั่นก็คือผมจะมาพากตัวละครการ์ตูนหรือแม้ก็คนดังๆทุกคนนะครับผมเราจะมาลองพากเทนตัวนะครับผมว่าผมจะเสียงเหมือนขนาดไหนนะครับผมคุณรู้จังไปบ่ถ้าคุณไม่รู้จังแล้วก็คุณจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตไปเลยพี่น้องคะ่ะเฮ้พอจะมีสักสองร้อยไหม พี่จะไปซื <sailing> ้อทองหยดโอ้อทุกขใคระสิใคคนไม่ใช่ควายแก้วผมคือไม่ใช่เมาส์อืมโอ้ไม่วะโมชินเดรนั่นี่ สวัหากคุณกำลังหาล้างไข่เกมคุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์บาบและมีเกมมากมายทั้งสตีมเวอร์เรสต์หรือเติมเกมออนไลน์ก็สามารถจับจองกันได้ง่ายที่เกมฟิลลิ่งสวัสดีครับพบกับผมลุงพีแล้วนะครับในเกมไมค์คราฟตกันอีกแล้วนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้เข้ารายการกู๊ดเกมส์เชจกันเลยนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมในนะฮะผมในวันนี้ผมก็จะงเข้ากับรายการฟุกเสียทีวีนะครับผมและวันนี้ผมจะมาเล่นเกมไมค์คราฟตนะครับผมสวัสดีครับผมนะครับวันนี้เข้ารายการทีเอ็นทีทีวีช Hello. It's me, Mario. It's me, Luigi It's me, Wario It's me, Waw Ruigi. <laughs> I am your father. I just spoke of Spaghetti. Shut, Patrick. I'm pretty sure that I uh, have to too. มีเธอและมีฉันจุดมุ่งไม้ไม่ไกลเจินจริงต่อให้โซซัดโซเซก็ไม่เคยคิดนนแน่และไม่เคยคิดลอเลยแจงโม